ตัวนะครับผมกะไม่ซื้อเลยทั้งชีวิตแล้ว มีแต่ให้ครับ ที่ผ่านมาโดนโควิดเล่นงานเยอะพวกเราแต่ถามว่าทำไม ปิดบังบัญชี นี่ครับปิดบังบัญชีเนี่ยด้วย แต่หน้าที่การงานของตัวท่านเองก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นผู้นำที่ใหญ่ที่สุดประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไปวอร์มร่างกายรอที่ชลบุรีสักวันอาทิตย์หนึ่งแล้วก็รับการ
พัทยา ถือว่า ยิ่งใหญ่สุดในภาคสองแล้วนะครับ ขึ้นชื่อว่าโรงพักเมืองพัทยา ผมไม่มีสิทธิ์แบบพวกท่านนะครับที่ว่าได้อยู่กัน คนละสิบกว่าปี บางคนที่มีอยู่กี่ปีครับ ผมก็
ให้ให้วัดเองไหม ที่โอเคนะครับ นะครับ มาแจกอย่างเดียวครับนายไม่รู้แจกอะไรไปบ้างแล้วนะเหลืออย่างเดียวที่ไม่ได้แจก
ยกอก มือลง ตามระเบียบพัก ข้องานของเราก็ยังได้ทำได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันสานต่อนะครับ ในทุกงานทุกด้านนะครับ ก็อย่างนโยบายของเราคนใหม่นะครับเขาก็เน้นย้ำ เพื่อประชาชนเป็นหลักนะครับ ก็ของเราก็ฝากไว้แค่นี้ก็ขอขอบคุณทุกคนประทับใจจริง